คุณจะกลายเป็นคนเหลี่ยมทุกดอก ชอบศึกษาพวกเทคนิคการ manipulate การอ่านใจคนที่การเอาผลประโยชน์จากมนุษย์อีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรามองว่ามันเหมือนกับหาทางเล่นเกมกับความสัมพันธ์ตลอดเวลาค่ะ อันนี้พูดถึงทุกความสัมพันธ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะดีลธุรกิจหน้าที่การงานหรือพันส่วนตัว ไม่ว่าจะเพื่อนแฟนหรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คงจะได้ผลเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นมันจะเป็นเกมระยะสั้นอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมมันจะโป๊ะค่ะ แล้วยิ่งคุณอะแล้วยิ่งเป็นธุรกิจนะ คนแบบชอบใช้จิตวิทยาสายดาร์กอะไปใช้กับคนที่เขาแบบชั่วโมงบินสูงอะอาจจะเป็นแบบนักธุรกิจหรือว่าเป็นคนที่มีผลประโยชน์หรือว่าเป็นแบบเป็นคนที่มีอิทธิพลในวงการคุณเยอะๆอะคุณอย่าคิดว่าเขาโง่นะมันมันแสดงออกมาจากทุกคำพูดทุกรอยยิ้มทุกความใส่ใจเขาอ่านเกมคุณออกนะ แล้วจุดจบคืออะไรรู้ไหมคุณจะกลายเป็นคนเหลี่ยมทุกดอก เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกรักกูอะไรเงี้ยเขาจะจับ energy ความหิวโหยของคุณนะแล้วเราก็มองว่าคุณไม่ต้องสายดาร์กอะไรเลยอะแค่คุณเป็นตัวคุณจริงๆอะคิดพูดกระทำให้มันตรงกันอะทุกมนุษย์อะมันสื่อสารด้วย มันไม่ใช่แค่คำพูดหรือหรือภาษากายนะ มนุษย์เนี่ยเขาคุยกันผ่าน energy นะ อืมบางทีคุณจะคำพูดมากมายอะความหมายมันเท่าเดิม แล้วคนที่เขามีมีผลประโยชน์อะไรเยอะๆที่สามารถให้คุณได้อะเขาไม่ได้โง่ เพราะฉะนั้นนะคะพวกแบบจิตวิทยาสายดาร์กเพื่อควบคุมหรือไป manipulate คนอื่นอะมันอาจจะได้ผลในระยะสั้นแล้วคุณก็จะคิดว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณชนะในเกมแต่ละเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอะมันจะทำลายความสัมพันธ์ที่แท้จริงนะคุณจะไม่เห็นหัวใครเลยอะนอกจากผลประโยชน์ของตัวเองอะเอาจริงๆนะมันไม่มีใครอยากจะร่วมธุรกิจด้วย หรือคนที่จะมาร่วมธุรกิจกับคุณอะก็จะเป็นสายดาร์กเหมือนคุณอะมาอยู่ด้วยกันอะสุดท้ายมันจะโป๊ะอะพอโป๊ะปุ๊บคนในวงการหรือคนรอบข้างของคุณอะเขาก็จะไม่ไว้ใจ ความสัมพันธ์เหล่านี้มันเลยไม่มีความจริงใจและความเคารพซึ่งกันและกันนะคะมันสะท้อนถึงความกลัวและความไม่มั่นคงภายในตัวเองนะพลังงานที่ใช้อะมันไม่ได้สร้างสรรค์อะมันอยู่ในคลื่นที่มันไม่ค่อยดีอะแล้วคุณก็จะแวดล้อมไปด้วยคนแบบนั้นอะเพราะคุณไล่คนที่เขาจะพาชีวิตเจริญออกไปหมดอะแล้วคนที่เขามีมากๆเขาก็ไม่ได้อยากให้คนแบบนี้อะเพราะฉะนั้นอะการที่เราไม่เล่นเกม dark ๆแบบนี้มันคือการเลือกความจริงใจให้ชีวิตเราอะที่จะนำไปสู่ความสุขความสัมพันธ์ความเจริญที่แท้จริงอะอืมแล้วโอกาสอีกมากมายอะมันจะเข้ามาอีกเยอะเลยนะ